สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ CGG ของกูกานะวันนี้เราก็กลับมาพบกับ Battle Realms กันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ในด่านที่
Moving.
ด่านหนึ่งที่ผมที่เราต้องมาเจอกับพวกโลตัสนะผมตอนนี้
As you command. Of course.
เราได้ยึดพื้นที่บนเขาเอาไว้นะ
On target. With bow in hand.
ซึ่งพวกโลตัสอยู่แถวข้างล่างนะผมคิดว่ามันต้องอยู่แถวๆที่ที่มันมีทุ่งนานะแต่ตอนนี้ผมเอา
Forward.
Moving.
กองทัพบางส่วนเอาไว้ป้องกันบ้านเอาไว้ก่อนนะ
I have focus.
ธนงธนูอะไรพวกนี้นะ โอเค เผื่อไว้ป้องกันจะมีศัตรูมานะฮะ แต่ตอนนี้สร้างคีปก่อน เย่อ้าวสร้างดิโอเคมาละ
I'm going.
ผมต้องคอยระมัดระวังไม่ให้ฝั่งตรงข้ามมานะกดเอ่อ control หนึ่งเพื่อให้มีหน่วยไว้ไว้ control สองนะโอเคหนึ่งเอาไว้เป็นพวกอ่าพวกอาวุธประชิดอะไรพวกนี้นะส่วนสองก็จะเป็นพวก
As you command.
เอ่อพวกที่เป็นยิงไกลนะแต่ผมจะไม่ขึ้นข้างบนผมเอาตรงนี้ก่อนอ้าเชี่ยแล้ว
So it begins.
โอ้ตัวแตกเลยครับ
As you will.
หลายคนก็งงว่าทำไมพี่ต้นครับทำไมพี่ต้นไม่ไม่กดเลขหนึ่งเลขสองเอาล่ะมันเร็วดีนะก็จริงอะเนาะ
I'm ruling.
บางทีผมก็ไม่ค่อยได้
For the dragon.
แบบนึกถึงเรื่องนี้มากไปหน่อยแต่เพราะว่าผมค่อนข้างชินกับการใช้เมาส์มากกว่านะแต่ข้อเสียของซูโม่สองตัวหน่วยสองของผมนี่คือมันวิ่งช้าจริงๆเลยวิ่งตามไม่ทันเพื่อนนั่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 น
As you command. Of course.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะฮะโอเคครับมี ป้อมอยู่ตรงนี้นะต้องระวังนะให้รีบๆวิ่งลงมานะ
Lead the way.
Destroy.
Yes.
ต้องวางกำลังไว้ป้องกันบ้านด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวโดนสวนได้นะสิ่งนี้น่ากลัวมากโดนหลอนหลังนี่คือไม่ตลกเลยอาร่าครับ
Like an arrow.
โอเคอาร่ามีอาร่าแล้วก็
Hmm.
คอยชื่นใจขึ้นมาหน่อยนะ
Yes, sir.
ทำไมผมถึงไม่เอาเป็นซามูไรไว้ป้องกันบ้านเพราะว่าซามูไรมันอ่อนกับ Warlock นะไม่ใช่ top lane ของ บี เค ที นะอดีตอดีตเพราะว่า Warlock ค่อนข้างอ่อนกับเอ้ยซามูไรค่อนข้างอ่อนกับ Warlock นะแล้ว Warlock ก็อ่อนกับซามูไรนะแต่ว่าถ้ามาสองตัวนี้ก็โดนลุมนี่อาจจะตายได้ด้วยนะโอเคครับตอนนี้ดูเหมือนว่า
Of course.
เราจะสามารถขึ้นไปข้างบนนี้ได้ผมขอขึ้นไปข้างบนนี้ก่อน
Moving.
Yes.
โอเค
I follow the dragon.
ทำทุกอย่างให้รีบๆเลยนะผมกลัวว่าพวกมันจะมาหลอนหลังได้ข้างหลังครับนั่นไงครับมาแล้วครับโชคดีที่มันไม่ตีซามูไรหรือตัวอะไรก่อนมันตีมันตีเกชาก่อน โอเค ไหนมีใครมาอีกไหมนู่นมานู่นแล้วครับ
I move.
มานู่นแล้ว เตรียมตัวยิงแล้ว กด B โอเคกด B ไล่กดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีข้อผิดพลาด วิ่ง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 เดี๋ยวโดน เสียงเสียงฟินกันเหลือเกินแต่ละคน โอเคครับ
As you command.
อยู่นิ่งๆก่อนนะอยู่นิ่งๆก่อนเดี๋ยว เราจะขึ้นไปข้างบนกันเลยนะ โอเค ผมจะอัปเกรดนู่นนี่นั่นได้เยอะเลย
With bow in hand.
อ๋อนี่เป็นคนธนูแล้วกันนะ
All right.
เชียเอาหน่วยแรก
As you will.
ลุยเลยหน่วยสองตามนะฮะ ข้างบนนี่อาจจะมีอะไรรออยู่ก็ได้ใครจะไปรู้นะแต่มีป้อมร้างเต็มไปหมดเลยนะ ทำไมเจอแต่ป้อมร้างเต็มไปหมดเลยนะ
For the dragon.
เกชาอย่าไปยุ่งกับเขานะเดี๋ยวตายนะ นั่นแหละครับมาแล้วครับ ที่ผมคิดไว้เลยนะ โอ้ยต้องระวังนะต้องระวัง เนี่ยดูฮะ คือ Dragon Dragon Warrior นี่แลดูทนจาก damage พวกนี้ได้อยู่เล็กน้อยนะ ผมเอา archer มาด้วยนะ ทำไมผมต้องใช้พวกขบวนการยิงไกลเพราะว่าผมชอบ skill skill ที่เป็นพวกแบบว่ายิงธนูไฟนะมันมันแรงดี มันลบมันช่วยรบกวนพวกมันได้ด้วยนะ นี่ครับโอ้โหก็เอาเอาเป็นไร stun อะไรลูก เออเออโอเคตายครับ โอเคครับตอนนี้ก็ใส่ Tempered Steel นะก็คือ ผมขอเรียกว่าดาบอัปเกรดแล้วกันอันนี้เป็นหน่วยที่สามแล้วกันเนาะ โอเคหน่วยสองครับมาโจมตี ป้อมนี้เลยนะ
For the clan!
เออเออเออชาวบ้านชาวบ้านลงรอดชาวบ้านลงรอดยิงชาวบ้านยิงชาวบ้านเออนั่นแหละ โอ้โหโหเสียง
For the dragon.
ของเค้กแคนนอนเนอร์นะใช่ป่ะเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูข้างในก่อนนะว่ามีใครอยู่ในนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไปหมดไม่ต้องไปหมดนะ
As you command. For the dragon!
โอเคครับตอนนี้ผมก็จะ ยกทัพขึ้นมาตรงนี้เลยนะ เคไม่มีนะ หน่วยหนึ่งมานี่ให้หมดเลยนะ
Of course.
เสียดายไม่มีม้านะจะ ได้
Guide my way.
ให้เกชาขี่นะ แล้วจะได้มีเก้าอี้ให้เธอนั่งไม่ใช่ <laughs> มันเป็นเพลงสมัย สมัยเด็กๆนู่นละ โหนี่แค่ซามูไรเดินนะก็เท่ากับเกชาวิ่งนะบางตัววิ่งวิ่งมันเดินไม่เท่ากันนะ โอเคดูเหมือนว่า จะขึ้นมาถึงแล้วนะแต่ฮาร่าดูข้างบนสิครับว่ามีอะไรอยู่ไหม
I hear.
ยิงได้ไหมยิงได้ฮะว้าวดูสิ ปึ๊ก อืมมีอยู่นะ โอเคไหนๆก็ไหนๆละกด skill ไป
I sense your purpose.
สองสองไปนะได้นะสองสองได้ วันนี้ไม่มีอะไรนะ เอ้ย
Guide my way,
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนใจเย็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 น
like an arrow.
Onward.
โอเค
For the serpent!
เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้ว เข้าไปทำดาบไฟกันดีกว่านะ ผมชอบดาบไฟมากเลยยิงมันไม่ได้ยิงดิมันฟันเออ โอเคฮะ
Done!
ค่อยๆเข้าไปนะไม่ต้องรีบ
Certainly.
โอเค หน่วยแรก ขึ้น
On my way.
ส่งคนขึ้นมาบนเขาหน่อยนะ
For the dragon.
ชินจ้าอ่ะชินจ้าไปนะเพราะชินจ้าวิ่งเร็วอยู่พอสมควรเอ้าทำไมวิ่งกลับ
Immediately.
หรือว่าทางขึ้นไม่ใช่ขึ้นทางนี้ อ๋อทางขึ้นอยู่ตรงนี้ไม่ก็เอ้ย
Going.
โอเคครับ เอาเป็นว่า
Moving.
ไปสมุไรตามนะ ตอนนี้
Moving.
กองทัพนี้ก็เสี่ยงอยู่นะฮะที่อยู่ตรงนี้นะ
On my way.
นั่นไงเจอเจอเพื่อนแล้วครับ ชินจ้าวิ่งเมื่อกี้ไม่เจอนะเจอตรงนี้นะฮะ วิ่งเลยครับ วิ่งเลยครับวิ่งเลย
The servant obeys.
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
For the dragon.
ค่อยๆวิ่งนะ กด B นะโอเค เพื่อให้การโจมตีแบบ missile ทั้งหมดจะไม่มีผลกับ ซามูไรนะ โอเคระหว่างนั้นก็โจมตีตีไปนะ
Done.
ชินจ้าอยู่นู่นแล้ว <laughs> ดวงดีไปไหนครับ <laughs> แม่ง
Moving.
ตรงนี้ไม่มั่นใจว่ามันมาตั้งฐานแถวนี้หรือเปล่าแต่ว่าเราต้องเดินจากตรงนี้ไปนะ แต่ไม่เป็นไร
Immediately.
โอเคชินจ้าไปเรื่อยๆนะ อัปเกรดตรงนี้หน่อยนะ เอ่อเอาอะไรดี
Send the golems, Soban.
โอ้ยเอ้ยอะไรอะ ส่งโกเลมไปโซบาน
I won't! The golems aren't warriors, Koriel.
ไม่ เพราะมันมันไม่ใช่นักร้องเอ้ยไม่ใช่นักรบนักรบ
Detonate them or No, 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 a thousand times no!
ไม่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 ฉันไม่ ทำ
I'll not sacrifice my little ones to Zymeth's mad schemes.
ข้าไม่
Certainly. I'd sooner join the serpent.
ข้าไม่อะไรวะ ข้าจะเข้าร่วม
Of
I am Zymeth's second, and you'll do as I say.
Serpent ข้าคือ
That's it.
อะไรสักอย่างวะ
I'm through with you and your wretched clan.
โอเคครับ รู้สึกเหมือนว่าโซบานมันจะมีปัญหาอะไรกับพวก Serpent นะอ๋อโอ
Of course. As you command.
I'm going.
เค ได้แล้วครับ
Of course.
ได้มาเป็นพวกแล้วครับตอนนี้ เหมือนว่าโซบานโดนไม่ยอมฟังคำสั่ง
Yes, yes.
Yes.
ของโลตัสนะ เพราะว่าพวก
Done.
I'm going.
โล เหมือนพวกโลตัสจะสั่งให้โกเลม
Yes, yes.
ก็คือพวกหุ่นน้อยๆของมันนะ
Of course.
ทำนู่นทำนี่แต่ว่าโซบานบอกว่ามันไม่ใช่นักรบนะมันทำอย่างนั้นไม่ได้ ก็เลยเป็นว่า โซบานนะ โซบานก็กลับมาอยู่กับเราแล้วนะ
I'm going.
Hmm.
โอเคต้องขอขอบคุณทุกคนมากที่
Of course.
ให้คำแนะนำให้มาที่นี่นะ
As you command.
ระหว่างนั้นก็ไปทางนี้เลยนะ
Ah.
เดี๋ยวเราไปทางนั้นต่อ มีใครลงเลยตรงนี้ครับ อ่าโอเค
For the dragon.
โอเคครับโซบานเป็นไรครับทำไม ไม่ขยับ
Immediately.
Yes, yes.
โซบานครับฟังผมด้วยครับ
I'm going.
ฮัลโหลฮัลโหล stop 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 เดินเดินเที่ยวเชียวนะ หยุดหยุดหยุด พวกนี้เป็นพันธมิตรเราหรือไงไม่มั่นใจเลย โอเคครับ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับเนื้อเรื่องว่าทำไมพวกโลตัสถึงแตกคอกันได้นะ แต่ยังไงซะตอนนี้โซบานก็เป็นของเราแล้วนะ พวกเราก็แยกวงกันมานะ วิ่งช้ากันเหลือเกิน
Yes, Lord.
โอเคครับให้ เอ่อ
As you will.
มาที่นี่โซบานครับวิ่งมานี่แล้ว
Fine.
มานี่ครับไม่ต้อง วนไปวนมาอยู่นั่นแหละ
Yes, yes. I'm going. Yes, yes.
มามาได้แล้วมาได้แล้วเออ
Fine. Yes, yes.
ดื้อเหรอ
I'm going.
เหมือนโซบานดื้อนะวิ่งมาวิ่งมาเอ้า
Fine. I'm going. Fine.
โอเคครับดื้อเหรอเอ้าเอ้า เอ้าเดินไปเดินกลับเอ้าเกิดอะไรขึ้นครับ
Yes, yes.
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโซบานเป็นอะไรนะทำไมถึงเดินไปเดินกลับ
I'm going. Fine. I'm going. Fine.
ปึ๊บหยุด โอเคไม่เป็นไรช่างมันเถอะนะเอาเป็นว่าตอนนี้เราเตรียมพร้อมที่จะบุกขึ้นข้างบนตรงนี้ดีกว่านะ โอเคฝนตกละ
For the dragon.
ขึ้นไปเลย
Yes.
ทีนี้ก็
Moving.
เตรียมกำลังป้องกันเอาไว้นะ โอ้มาแล้ว โอ้ บี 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 เลยกด B ให้รัวครับ กด B ด้วยครับสตันครับนี่ โอ้โอ้เดี๋ยวตายครับเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายอู้ยเกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว นั่นนั่นนั่นเกือบตายครับนี่เกือบตายครับ ใจเย็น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  โกเลมเดินมานะตอนนี้โซบานเป็นไรต่อแล้วตอนนี้
I'm going.
ไม่เข้าใจทำไมมันเดินไปเดินมาวะ
Fine.
เอานิ่งเลยนะโอเคครับโอ้ อ๋อ
I am in.
Beautiful, isn't it?
สวยงามใช่ไหม
Yes.
The sands of time flow at our whim.
ล่ะ
Moving.
ไม่รู้แล้ว ครับฆ่ามาเลยครับ
Why do you still resist us?
ฆ่าเลยครับ เรียบร้อยตายแล้วครับไซเมนต์หรือเปล่าตรงเมื่อกี้เออถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นไซเมนต์ส่วนโซบานก็
Yes, yes.
ไม่ทำไม่ทำเตี่ยอะไรเลยนะ โอเคตอนนี้ก็อีกฝั่งตรงนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเออข้างหลังตรงนั้นก็ปล่อยเขาตีกันไป มีธนูไฟแล้วนะ
I have focus.
โอเคก็ มีสี่ดวงแล้วตอนนี้เอานี่เลยนะ ไหลพังไปเลยนะ โอ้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 อะไรอะไรอะไร
I go.
โอ้ชินจานิ่งเลยนะ
I move.
โชบาน เป็นไรก็ไม่รู้กันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไร เอ้ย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 เอาบักอีกตัวหนึ่งแล้ว เฮ้ยไปช่วยเพื่อนนี่เพื่อนไปช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนจะตายแล้วเพื่อนจะตายแล้ว เอ๊ะอะไรใครอยู่นั่นอ๋อโอเคหุ่นหุ่นลูกกระจอกของโซบานนั่นเองอะ
As you command.
เจ้าเหมือนเจ้านายมันบ้าเอ้ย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 อันนี้อันนี้อันตรายแล้วอันนี้อันตรายครับอันนี้อันตรายครับ
For the dragon.
ต้องสู้ๆครับต้องสู้ๆ อันนี้อันตรายแล้วครับ โอ้ชินจ้า ครับ
To our enemies.
ตีดิ
For the serpent.
ตี อ่ะไม่ตีอีกเอา เกิดบักอะไรก็ไม่รู้ขึ้นแล้วตอนนี้ ผมก็งงกับมันเหลือเกินนะ กด โอ เหรอโอเคปึ๊บ ไม่ปลดตรงนี้ดิปลด กด โอ ก่อนนะ โอเคฮะดูเหมือนว่า
Of course.
เกมเป็นอะไรวะเนี่ย
Victory!
ตีไม่ตี
Immediately.
ตีดิไม่ฟังเหรออ้าวเริ่มดื้อครับเริ่มดื้อ ข้างหลังครับข้างหลังข้างหลังผมได้ยินคนมา
As you command. You are wise.
โอเคเอ่อ ชาวบ้านนะ มาร่วมกำลังกับลาซานะ นี่โซบานมาไหนๆก็อยู่ตั้งไกลนะ ทำ skill หน่อย เอ้ากดดิกด กดกดเอ้า เป็นบ้าอะไรไม่รู้นะ
As you will.
ช่างมาเถอะ ดื่มน้ำเตี่ยอะไรเราสแตนทำไมอ่ะ stop เออ
Forward!
อ่ะตีไม่ได้อีก ซอกบฏเหรอฮะ
For the dragon.
เอ๊ะ
The servant obeys.
อะไรอ่ะเฮ้ยมันมาจากไหนวะ
Yes.
หรือว่ามาจากข้างบนนะน่าจะมาจากข้างบนนะ ดูจากท่าแล้วมันอ่านั่นไงโซบานตายแน่เลยครับเจออย่างนี้ ไม่รู้เหมือนกันดีมัน
It will be done.
ใครพอรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็พออธิบายให้ผมเข้าใจหน่อยก็ดีหน่อยนะ
Done.
เพราะผมงงมาก นะฮะ
Onward.
ก็ โซบานตายแล้วช่างมาเถอะนะ ไม่รู้จะมีผลอะไรกับ story หรือเปล่านะเพราะว่าถ้าโซบานตาย เพราะโดนพวก โลตัสส่งกำลังมาขนาดนี้นะ แต่ไม่เป็นไรครับผมจะ save เอาไว้ใน save นี้เพราะมีอีก save หนึ่งที่ผมยังไม่ได้ save นะ เป็นว่าเราสามารถกลับมาเล่นได้อีกรอบหนึ่งถ้าผมสามารถแก้ไขได้นะ
Yes.
โอเค ทีนี้ รอดแล้ว โอเค เจ้านายมึงตายแล้วลูก เสียใจไหมลูก ไม่ต้องเสียใจนะลูกอยู่กับ อยู่กับพวกเราชาวดราก้อนนะ ดีสุด
As you command.
โอเคลงไปดีกว่านะ อยู่ข้างบนนี้ไม่ค่อย จะโอเคสักเท่าไหร่ โอเคครับฝั่งนี้ก็เตรียมพร้อมหน่วยสามนะ
I understand.
หน่วยสามเตรียมพร้อมนะ อืม ไปทางไหนได้บ้างเนี่ยมีทางเดียวนะ ก็คือขึ้นทางนี้นั่นเอง
I sense your purpose.
โอเคงั้นไปสมทบกับหน่วยแรกกับหน่วยสองเลยนะ ให้ตัวนี้เปิดไฟเลยแล้วกันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรเห็นอะไรเห็นอะไรครับเห็นอะไร
I understand.
อุ้ย อุ้ย เจอใครเอ่ยเจอใครไม่เจอนะเจออาร่าก่อนเลย ชิบหาย บอกเลยครับชิบหายครับ หน่วยหนึ่งมาสมทบด่วน ครับ
As you will. On my way. Certainly, it shall.
ตายแล้วครับจะตายแล้วครับ
With bow in hand.
คนธนูตายไปหนึ่งแล้วนะ
I follow the dragon.
หน่วยหนึ่งกับหน่วยสองมาสมทบด่วนครับ
As you command.
หน่วยสามอยู่นี่แหละครับไม่ต้องไปไหนครับ เชียเอ่อ อ่าจะสู้อ่ะสู้ ตายซะ โอ<laughs> เคเอ่อทีนี้เอาไงต่อโอเคยิงไกลขึ้นแล้วกัน ไม่ต้องอันนี้แล้วมั้ง โอ้ย
I follow.
โอเคฮะเหมือนผมเห็นศัตรูอยู่แถวนี้ฉะนั้นเอ่ออาร่าอยู่ไหนอาร่าโอเค กากบาลแม่ง ยิงถึงปะนะ
Like an arrow.
รีบไปนะเดี๋ยว
I understand.
โดนบุกตอนนี้นี่เหมือนโดนบุกนะ
Like an arrow.
ต้องรีบไปล่อมันมานะ
Guide my way. I hear.
โอเคไหนๆก็ไหนๆละลุย ลุยเลยครับพี่น้อง
I'm moving.
Of course.
โอเค
I understand.
I walk your path.
ไปบุกไปเฝ้าบ้านก่อนนะผมกลัวว่าพวก
I sense your purpose.
พวกโลตัสมันจะอ้อม อ้อมเมื่อกี้นะเหมือนผมเห็นอยู่นะ
Yes.
โอเค
All right.
คนนี้ธนูสองเลยนะ
Of course.
I go.
ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยครับ จะเอปะกันนี่คือจบเลยนะ
Hmm.
โอเคโอ้โหมีคนเดินช้าอยู่หนึ่งคน นั่นไงนั่นไงนั่นไง
Yes.
นั่นไงเจอดีเข้าให้แล้ววันนี้
Come out of there, you!
ออกมานี่ มาใจเย็นๆฉันมาคนเดียว อย่าขยับ
Moving. Yes, Lord. Moving.
เหมือนมีการอะไรสักอย่างหนึ่งโอเคจัดการเลยครับ อ่าวาร์ปหายไปแล้ว
Your honor.
อ๋อวาร์ปไปอยู่นู่นนั่นเองตายแล้ว โอเคครับ ในสองโซบานผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นตายร้ายดียัง ไง
I have focus.
Lead the way.
โอเคฮะดูเหมือนว่า จะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วนะตรงนี้
I follow your lead.
โอเคฮะก็เรื่อยๆเรื่อยๆเลย
Yes. I'm ruling.
ทำลายทำลายหมดนะ
Yes.
ไม่มีการป้องกันใดๆเลยนะทำไมรอบนี้มันเล่นง่ายอย่างเลยวะ เมื่อก่อนนี้เล่นนี่แทบตายนะ
Guide my way.
ยิงยางก็เพิ่มมาเรื่อยๆนะ เหมือนดูเหมือนภาคนี้ว่าการใช้ดาบเลเซอร์ดาบดาบดาบสีฟ้านะเอาไว้ตีพวกฐานเนี่ยจะไม่ค่อยได้จะไม่ได้ผลเลยนะ
Done.
ผมเคยใช้ผมเคยลองทำมาละไม่ได้ผลนะ
The servant obeys.
เอ๊ะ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 
Attack!
โอเคหน่วยสองไปได้ หน่วยสามนี่ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะ
Certainly.
โอ้นั่นนั่นนั่นชาวบ้านชาวบ้านชาวบ้าน เรียบร้อย ยิงอัดเลยนะ
I go.
โอเค เหลือ
Moving.
ที่สุดท้ายนะหวังว่านะคงจะไม่มีอะไรใครอยู่ตรงนี้นะหวังว่างั้นนะ
For honor! Of course.
เหมือนแบบว่าพวกโลตัสที่มันกำลังหนีไปทางทะเลนะก็จะ มัว
I'm moving.
ทะเลาะกันด้วยนะเหมือนแบบที่เราเห็นในโซบานกับ
Last.
เอ่อตัวเมื่อกี้นะ จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
I crush them.
For the clan!
ลุยเลยครับ อ่านั่นไงมาละมาละมาละ ปิดปิดไฟก่อนนะปิดไฟก่อน
The arrow flies. Lead the way.
โอ้
I walk your path. I follow the dragon.
เวลาต่อสู้กันต้องปิดต้องปิดต้องปิดธนูไฟนะไม่งั้นมันจะยิงเบามาก โอเคอีกนิดเดียวครับเดี๋ยว อาจจะชนะได้อีกไม่นานนะ โอเคเรียบร้อยไม่เหลือแล้ว
As you will.
หมดยัง หมดยัง
I'm ruling.
หมดยังหมดยังโอเค
I hear.
ดูเหมือนจะยังไม่หมดนะ โอเคให้ไปกันต่อเลยนะโอ
On target.
้
Guide my way.
นั่นไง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 เ ออเออโอ้โหนี่ก็รีบจัง
Easy target. I follow. Going.
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะ โอธนูยิงกันเข้าไปนะ
Lead the way.
ยิงใส่ตัวนี้ดีครับยิงใส่ตัวนี้ครับมันมีโล่กันเพื่อนไว้อยู่นะ อ้าวนี่ก็มีครับโอ้โหเยอะเลยนะ
I understand.
โอเคหน่วยสามเตรียมพร้อมจะทำลายฝั่งนี้นะ
Straight and true.
โอเคครับเพื่อนเราตายหมดแล้วนะเพื่อนที่เป็นโลตัสนะ
Hmm. I sense your purpose.
โอเค เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันหนีไปแล้ว
Hmm. Like an arrow.
มันหนีไปแล้วนะมันหนีไปแล้ว
Hmm.
โอเคงั้นหน่วยหนึ่งฮะให้
For the dragon.
ตรงมาแนวมาตรงนี้เลยนะ
Going.
ผมก็ไปตรงนั้นนะ
I follow your lead.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Okay. Thank you. Moving. Going.
ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนโอเค เดี๋ยวนะอาร่าไปไหนวะอ๋ออยู่ล่างนี่
I understand.
<laughs> โอเค หน่วยสาม
Hmm.
ไปกันต่อนะ
Like an arrow.
โอเคชินจ้าขึ้นมาก่อนนะดูว่ามีอะไรน่าสนใจแถวนี้ไหมนะ
Certainly. Immediately.
อ่านั่นไงเจอละ
Death to our enemies!
ตีกันไปตีไปเลยนะ ไปกับตัวนี้นะ
To the fight.
มีแต่ม้านะเจอแต่ม้าไม่เจออะไรเลยนะ
I'm moving.
โอเคโอโทโมะไปไปช่วยเขาหน่อยครับ
For honor!
Certainly.
ไม่มีนะตรงนี้
Moving.
ไม่มีใครเลยนะ
I sense your purpose.
โอเคครับดูเหมือนว่าจะมีแต่ตรงนี้ที่สุดท้ายแล้วนะที่เราจะ หาพวกศัตรูเจอนะ
It shall be.
วิ่งมาแล้ว
So it begins.
เดี๋ยวเคตีเลยครับเอาไปไหนแล้ว
Hmm.
ช่วงนี้ทำไมนักรบเรามันเมาเมากันหมดเลยวะ
For the clan!
ชินจ้าก็เมาโซบานก็เมาเมากันหมดนะ
I hear.
โอเคก็ขอให้เป็น
Yes.
ฐานสุดท้ายที่เราต้องทำลายนะ ก็เหนื่อยกับการตามละ
Yes, Lord.
อืม โอเคพังไหมพังไหมพัง เรียบร้อยผ่านแล้วครับโอ้โห ผ่านจนได้นะตอนนี้ โอเค อ๋อชิจ้ามันเป็นสีแดงล่ะ
You're hurt.
แกบาดเจ็บ
I'll live.
เฮ้ยข้ายังอยู่นะ
Not too much pain for you, I hope.
เฮ้ยไม่เจ็บมากหรอกใช่ไหม
Our enemies understand pain and sacrifice.
ศัตรูของเราเรียนรู้การ
They're doomed, of course, but at least they don't cower in their villages.
บาดเจ็บและ การเสียสละ อ้าวเป็นการด่าโทโมะว่าขี้ขลาดนะ
If you have something to say,
มีอะไรจะพูดไหมเนี่ยพูดเห
Say?
รอ
I don't have anything to say.
ข้าไม่มีอะไรพูดหรอก อ้าว
Kenji will kill you for this.
ชินจ้าหักหลังนะ
Kenji's gone.
เรียกกองทัพของเซอร์เพน มาอีกแล้วนะ
The Serpent Clan needs strong leaders, not weaklings. Take him.
โดนพาตัวไปแล้วครับตอนนี้โอโทโมนะ ว้าวโดนหักหลังเลยนะ นี่ก็ในทางฝั่งของโลตัสนะ ลูกกระจอกมารายงานเจ้านายตามแบบฉบับ
Lord Zymeth.
ท่านไซเมต
Look.
ดูนั่น
It's beautiful, Lord.
มันสวยมากครับท่าน นะ
It won't be so pretty once the diseased ones are through with it. You have news.
มีข่าวมาหรือเปล่านะ
The Wolf Clan has retreated to their keep.
พวกวูฟพวกวูฟได้
Good.
ถอยนะ
It's only a matter of time before they serve us again. And what is this I hear of peasants marching under the serpent banner?
An Oja leads the army.
That's impossible.
โอ้ยตอนไอ้ไซเมตเริ่มโมโหแล้วนะ
I saw their corpses burn.
It's the second son, Kenji, the one they called the Dragon.
หน้า
And where is his head?
หน้า
I, I, I don't have it.
อ้าวตายเลยนะ
Wasteful.
ไร้ค่าฮะ
He angered me.
ก็ทำให้ฉัน โกรธ
You didn't tell me you'd left one of Oja's sons alive.
ไม่บอกนี่ว่าลูกของโอจารอด
His army weakened.
กันลูกกระทอกของมัน
We use the servant against the master.
อ่อนแอตาย
You're doing this?
แกทำเหรอ
Already done.
ทำไปแล้ว
Some of my people don't care for you.
คนของข้าไม่ไม่สนใจแกหรอกฮะ
People die.
ที่คนตาผู้คนต่างก็ต้องตาย
Some.
มีบ้างเลยนะ
All.
ทั้งหมด
Just the same, I like you.
เหมือนกันเลยข้าก็ชอบนาย
You brought me the serpent's orb.
เจ้านำลูกแก้วสลิดมาให้ข้า
The orb does not matter.
ออบนั่นมันไม่เป็นไรหรอกนะ
Of course it does.
แน่นอนสิ
We owe you much.
เราเป็น หนี้นาย
Gone so soon.
ไปเร็วจังเลย
I am always here.
ข้า ยังอยู่ที่นี่ <laughs> โอ้ยภาคเสียงสองตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงานสนุกกันนะ โอเคครับ เราก็กลับมาที่อีกด้านหนึ่งด้านที่เจอกระดูกนะฮะ
Did your dragon do all this?
มังกรทำสิ่งแบบนี้เหรอเนี่ย
The Lotus knew what it meant to build a village this close to the Spire.
โอ้ ว้าว หมู่บ้านโลตัสเละเป็นโจ๊กเลยนะ โอเคนี่ตอนนี้ก็เป็นกองทัพของเรานะ โอเค เราไม่เคยรู้ว่าตรงนี้โดนทำลายล้างไปหนักขนาดนี้ก็คือตอนนี้แต่เรารู้ว่าเราเข้ามาใกล้แล้วล่ะ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเป็น สกรีนเหม็นไหม้อะไรสักอย่างนะ แต่ว่ามังกรอยู่ที่นี่นะ เขารอฉันอยู่ที่ยอดเขาข้างบน ซึ่งเรารู้ว่าเราต้องเจอเขาที่นั่นได้ และที่นั่น และพลังของเขาก็คือกุญแจสู่ จุดจบของสงครามนะผม โอเครายการ ซี จี ขอลาไปก่อนนะผม ใครชอบกดไลค์นะ ใครชอบ ใครไม่ชอบก็กด dislike ได้เลยนะ ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน โอเค ถ้าใคร ก็อย่าลืมติดตามมานะ กด subscribe กันนะ จะได้มีเกมใหม่ๆเรื่อยๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ